มีกนหักก็มีกนจังในค่ะเนาะในกำผาในอำว่าเป็นเพอเฮ็ดลีกาหือโกอำจังเฮ็ดเฮากุนตั้งกำผาจึกเฮาไหลป่องใจเฮาไหลกูโกะในค่ะเนาะอันนี้เป็นรองแต่นะคะเฮาโหลดเป็นตัวของตัวเก่าถ่อมเสียงหัวใจของตัวเก่าเย้าก็กว่าดังนานะคะเนาะอย่าไปถ่อมเสียงของมาเฮานะคะมาเฮาในเฮาไปป่นไรนะคะเนาะ มันขึ้นอยู่ที่เฮาว่าเฮาติถ่อมมาเฮาถ่อมมานะคะเนาะอันเปิ้นว่าห้างเฮาในอำใจลองอำลีนะคะเนาะเป็นรองดีอ้อนะคะย้อนเปิ้นเฮาขึ้นใหญ่เปิ้นวางเฮานำก็คือเฮาก็ขึ้นใหญ่กันนั่นนะคะเนาะย้อนเปิ้นเฮาลีเลอเขาแก่เลอเขาสูงเลอเขานะคะเนาะเปิ้นหน้าโลเฮาเปิ้นไข่โตแตกเฮาเปิ้นควายเฮาแลเปิ้นวางเฮาอ่ำลีกวยนะคะเนาะถ่อมอกถ่อมใจตัวเก่าไว้แล้วกว่าตั้งนาแทงนะคะเนาะกวนเฮาในมันมีแก่ไผแก่มันแขนไผแขนมันนะคะเนาะอำใจว่ามือมือก็เล็กเงือแลใหญ่มากกว่าติเงือนะคะเนาะอำใจว่ามือก่อนเฮาเคยผ่านแลเฮาจังรวยก็เป็นไรนะคะเนาะพอเฮาคัดใจเฮาโมหาเงินเฮาตั้งใจในก็เฮาก็ติมีกว่านั้นนะอำใจเฮาเกิดมาผ่านแล้วมันติผ่านต่อโจนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อความลีๆที่น้องไม่ค่อยผักปันปอแม่พี่น้องเฮาตั้งไลน์นะคะเนาะฝากก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ปันน้องเหมยพัดเก่งตรงพ้องนะคะเนาะไม่สงค่ะ